สวัสดีครับนิพลอุบล Channel ครับ มาเบิ่งงานบุญบั้งไฟครับ คนเป็นหมื่นเลยบัดนี้ จักมาแต่บ้านใดแน่เนาะ
โอ้ยมาแต่ไกลแท้มันแต่หลาย
สุดยอดเลยโอ้คนหลายดีครับผม มาแต่บ้านไหนกันล่ะครับ
บ้านวารีอุดม
วารีอุดมครับผม
ภาคลม
ซุ่มเดียวกันเนาะซุ่มเดียวกันเนาะท่าโพสีเอ้าครับผม
แม่น แม่นแม่นตำบลเดียว
<laughs> คนละหมู่ซื่อๆ
แม่น
ครับ วารีอุดมหมู่หมู่ไหนครับหมู่หกโอ้ วนุนธาตุหมู่ห้าเนาะผมหมู่ห้า
เอ่อ
ครับผม บั้งไฟล้านจูดไปแล้วบ่ติ
เวลาบังขึ้นเนื้อน
อืม
บังมันตกทาง
จักร้อยแล้วครับ
มันเดี๋ยวเท่าไหร่บ่ฟังบ่คัก
อืม
มันอยู่ไกล
เอาเอาเอาครับผม อันนี้บั้งไฟหยังครับนี่
บ่ได้แสน
บั้งไฟแสนกำลังขึ้นครับผม โอ้นี่แหละครับผม <laughs> ในรอบหลายปีแห้งมาเบิ่งบั้งไฟ
ว่าจักปีว่าบ่สี่ห้าปี ก็จะมามี
ผมนี่ สี่สิบกว่าปีพุ่นแล้วครับ <laughs> เบิ่งสมัยแต่เด็กน้อยพุ่น
จะพูดแล้ว
แต่ก่อนบรรทาเฮาโด่งดังเนาะครับเนาะสนามนี่
แม่นดังแล้ว
สมัยเป็นเด็กน้อยพอทานโว่ไล่ตีไปเก็บขี้เกียจบั้งไฟแตกเล่าเหล็กสมัยก่อนเนาะ
เออ อยู่หั่นแล้ว ข้างเส้นยิ้มอยู่นี่เด้ อยู่ทางกกจิกใหญ่
บั้งบั้งไฟใหญ่อยู่นี่บั้งไฟน้อยอยู่นี่ครับผม
แม่นกกจิกใหญ่ แม่น
กกเจ๊กบ่อยู่หรอแม่นบ่
กกจิกบักแต่มันจะไหนบ่เห็นได้ล่ะ
มันมันบ่ได้เป็นเดินนะเฮียคือเก่าเนาะครับเนาะ
บ่มันกกไม้เกิดหลาย
โอ้นี่ครับผมบ้านวาดีอุดมของแท้เลยนี่
แม่น
เที่ยวบั้งไฟมาสมัยปีพุ่นแล้วผม ปีสองศูนย์กว่าๆพุ่นละ <laughs> บั้งไฟใหญ่ก็ รอแหน่จักหน่อยครับผม โอ้คนหลายแฮงอีหลีครับผม
พี่ไปแถวพูน
อ่าสี่บาทค่ะ
โอ้บั้งไฟครับบั้งไฟครับผม
อ่าบางยี่สิบ
อันนี้กำละเท่าไหร่ล่ะครับนี่บั้งละบาท
บางละบาทค่ะ
อืมครับผมครับผมโอ้ขายจำหน่ายบั้งไฟครับผมงานบุญบั้งไฟต้องจำหน่ายบั้งไฟครับผม ของกินมีหลากหลายครับผม คนหลายแฮงครับผม ถือว่าเป็นงานที่ ม่วนที่สุดอีกงานหนึ่งแหละครับผมตอนนี้บั้งไฟแสนกำลัง อยู่เทิงข้างแล้วครับ บั้งไฟแสนอยู่บนข้างแล้ว บ่คือสมัยเป็นท่อเหล็กครับ อยู่ใกล้ๆได้
ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ชุมชนหมู่สามโพสง่าเป็นผู้ นำเข้า สร้างสรรค์โดยทีมงานคนเมียสวย ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไปไกลได้หลาย ขอทีมงานคนเมียสวยโพสง่าหมู่สามจงโชคดี สาม
โพสง่าครับ
สองหนึ่งไป ไปไป ไปเลย
อ๊อดโหเที่ยง
หมุนไปตรงกัน
สุดยอดเลยครับผม โอ้
อ่า การเดินทางดีเยี่ยม
สุดยอดเลยครับผม
เสียบตัวเขาเมฆนุชจันรัน อ่าเห็นสำคัญเด้อท่านนี่
อ่าเบิ่งตกครับผมบัดนี้ สี่ร้อยวะติ มีบ้างต่อไปครับ
อ่า เห็นสำคัญครับ
บั้งไฟใส่ครับผมพอสง่าบ่
ยังก่อนครับ
บังหันนี่
มันคนมีสวยทำไมครับ
<laughs> คนเมียสวยขายคนเมียสวยวะติ
อ่าเบื้องข้อเด้อออกมาทางขวาเด้อ
โอ้ยบ่เห็นนำดอกครับผม สุดยอดเลยครับผม หาฟังเวลาอย่างเดียว คนเป็นหมื่นนี่เลยครับผม คนเป็นหมื่นเลยครับผม งานบุญบั้งไฟ
อ่าใจเย็นเดี๋ยวขวนหนีป่าก่อน อ่า
ทีมงานสองกล่องครับผม
เบิ่งกันเบิ่งกันด้วยกันเด้อ ร้อยคะแนนผ่านไปเบื้องต้นหางดี ตามแนวหางนี่มีขาว อ่าเบิ่งไปลุ้นไป อ่าเบิ่งกันลุ้นกันครับ เมฆขาวพื้นเดียวพื้นเดียว เป็นลูกแรกเป็นไฟใจสั่นได้ได้เด้อทางการที่นี่หลุดก่อนนะครับ คำว่าหางดีมันบกขาดโบเพ่นะครับสมบูรณ์ทุกอย่าง ขาวผืนเดียว ชายหัวเป็นตัวยกตัวโยกเลยหาสีทองไป
ตาเปล่าเนี่ยบ่เห็นครับผม
อ่ะเดินนะครับ ให้ความสนใจด้วยครับให้ความสนใจด้วย ให้ความสนใจนะครับโอ้ยมาบางคืนของผมเลยครับขอยาบอกเนี่ย เดินการเดินการ
กรรมการสอบ
ชัดเจนเด้อ ดูกันไปดูกันไป ตัดดูแท้ละตู่คอมพิวเตอร์นี่
ไฟมันไหลเลย
เปิดตัวโยกตัวน้ำเมฆขาว สิบสี่สิบหันมาดู สองร้อยสี่สิบพัน อ่ะเบิ่งนะครับให้ความสนใจมากๆท่าน เป็นไฟทวนมาหาตลอดนะครับทางทีมงานจะหาช่องให้เต็มที่ หามองเกี้ยวที่เซตนะครับ สองร้อยหกสิบพันไป เบิ่งหัวเมฆปุยนะครับปุยดำๆเนี่ย อ่าเบิ่งเด้อท่านเด้อความสนใจเด้อท่านเด้อ หัวเมฆปุยดำๆนะครับหัวเมฆปุยดำๆเดิน สองร้อยแปดสิบพันไป ดูนะหันมาดูด้วย ขอบคุณดังๆครับ อ่ะเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำ บัตรสีมาหาวิทนะครับ ยังเคลื่อนตัวเบาๆยกตัวเบาๆสามร้อยพันไป
อ่า
อ่ะเบิ่งนะครับ ดูด้วย สิบคะแนนพันไป
ใส่ละหำอยู่ใส่
อ่ะเบิ่งนะครับ
โอ
หามองเกว้ที่สุด
ย
ยี่สิบพันไป
มันแห้งเนาะแนวนี้เนาะ ฮ้อนเมฆขาว
อ่ะ ดูหัวเมฆขาว
ครับผม
สามสิบพัน
โอ้ย
นะ
เบิ่งบั้งไฟคักเลย
ยังทำเวลาด้วยท่านด้วยชัดเจนนะครับสี่สิบนาทีไปไว้ท่าน ยังทำเวลาด้วยนะครับ ลงระดับ ตามเลยนะ ตึ้งท่านครับสามร้อยห้าสิบ
โอ้โห
อ่าเพราะว่ามันสี่สิบมาเตะปานไหนนั่น
อ่า นะครับตอนนี้นะครับมาสนใจนะครับกับทีมงานสอ
สามร้อยห้าสิบ
สอยังก็หลัง
สอบุญโฮม
สอ